สายมอเตอร์ไซค์ที่ใกล้ถึงรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ ต้องใช้อะไรบ้างมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ น้ำมันเครื่องของแบรนด์ liquimoly ค่ะ เคลือบเครื่องยนต์ด้วย มอส ทู Shooter ล้างหัวฉีดด้วย โฟร์ ที Additive Shooter ล้างเครื่องยนต์ด้วย Engine Flush Shooter นะคะ ขั้นตอนในการถ่ายน้ำมันเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ เราก็จะเริ่มล้างเครื่องยนต์กันก่อนนะคะ ด้วย Engine Flush Shooter ตัวนี้ ก่อนที่เราเนี่ยจะถ่ายน้ำมันเครื่องออกมา เพื่อน้ำมันที่เราใส่ไปใหม่เนี่ยจะได้มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วเนี่ยเราก็จะเติมน้ำมันเครื่องตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ Street นะคะ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับรถที่เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาเลยนะคะ เหมาะกับรถทั่วไปเลย จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเคลือบเครื่องยนต์ด้วยตัวนี้นะคะ มอส ทู Shooter ตัวนี้เนี่ยจะทำให้รถเนี่ยเดินเรียบขึ้นสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เครื่องไม่กระตุกค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยล้างหัวฉีดด้วย โฟร์ ที Additive Shooter นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้อัตราเร่งดีขึ้นนะคะ ไม่เท่านั้นนะคะ เราก็จะได้พิเศษสติกเกอร์หนึ่งแผ่นค่ะ ได้ฟรีไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะคะ ก็สามารถทักแชทสอบถามแอดมินหรือมาหน้าร้านได้เลยนะคะ รายละเอียดจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะ